ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในคลิปใหม่กันอีกแล้ว ใครเอ่ย
กับปุ้นและจีดี เย้ วันนี้เป็น map ใหม่เลยนะฮะ
เอา
ซึ่ง
ใช่เรายังไม่เคยอัดเลยนะคะ
โอเค ก็คือ map นี้จะเป็น map ที่เราต้องใช้ glove หรือว่าถุงมือ
ใช
ในการ
่
ตบกันแล้วก็เก็บสะสมพวกนั้นไปเรื่อยๆ
สแลป
และ เราก็สามารถไป
เก็บสะสมกันนะคะ
และเราก็สามารถไปปลดล็อกอันอื่นได้เนาะ
ก็ใช่ถุงมือก็จะดีขึ้นบางทีก็แล้วแต่คนใช้นะคะบางถุงมือก็ดีขึ้นบางถุงมือก็แย่กว่าอันที่แล้วนะคะ
ใช่แล้วแต่ว่าเราจะใช้ยังไงเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นถุงมือที่ผมใช้นะคะเป็นถุงมือที่เราทุกคนใช้เป็นอันแรก แต่ว่าด้วยความที่ผมมี12 slap ผมก็เลยใช้ดูโอ เป็นถุงมือ2อัน แบบนี้อย่างเท่ ชึบ
ใช่ นี่ เอ้ยไอ้ปุ้น
สามารถตบได้เร็วมากๆนะครับ
มา เรียบร้อยเสียคน
เฮ้ย ผมเพิ่งเกิดใหม่เพราะเมื่อกี้ผมโดนฆ่าตายให้ผมก็โดน เอ้ย อะไรเกิดขึ้น เอ้ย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 
มันไม่ใช่โซนนี่ผมมีอะไร
คุณผมโดนพึ่ง เมื่อกี้ผมโดนพึ่งมี
จริงเหรอ ไอ้ปุ้นตัวจะลองใช้รีเปอร์ถ้าเกิดเราไม่ได้ตกเขาตกแบบตายแล้วเขาเวลาที่อยู่บนหัวเขาหมดอ่ะเขาก็จะตายนะคะตัวนี้
ถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับ GD เขาเป็นคนที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนาะ
ความโกงอยู่
ก็แบบเล่นมานานมากๆแล้วด้วยก็คือเขาเนี่ยมี slap ที่เยอะนะครับ เยอะมากๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นถุงมือที่
4,000
จะ
โดนบับเบิ้ลเกียนโน
<laughs>
มาปุนกลับอย่าพึ่ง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 ไอ้ปุนตูเริ่มไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> ใช่นะครับ
หน้าเห็นเลยครับพี่วะ
จะบอกว่าคนนี้เขามี game pass Overkill นะ เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนที่ผมเป็น ตอนนั้นผมอยู่ช่วงป.2 ก็เป็นช่วงที่ผมเจอจีดีครั้งแรกๆเลย จีเขาก็มีOverkill อยู่แล้วนะครับเป็นแบบที่
Overkill ตั้งแต่
จีดีเป็นแบบที่เล่น เป็นแบบที่จีดีเล่นแบบเป็นแบบแรกๆเลยนะฮะ
เรียบร้อย one shot ทุกคนนะครับ
ตอนนี้ผมโดนใครก็ไม่รู้ ติดผมใส่ฟองอากาศแล้วผมก็จะตายในอีกไม่ช้า
โอเค
โอ้ยเมื่อกี้มีคอมโบกระทะ พับจี โอเค ซึ่ง เอ๊ะ คุณผม โมไอ สมมติว่าเขาทำปั้นมาได้ดีมาก
ดิ
เลยนะเฮ้ยคุณถุงมือ
ข้างหลังมีถุงมือด้วยนะ
แต่มันต้องมี10,000
มันคือถุงมือเออร์
slap
ไม่20,000
โอ้
โอ้ทุกคนช่วยด้วยตอนนี้ผมหลุดมาเลยแบบ
โอเคเดี๋ยว ถุงมือต่อไปผมก็จะเป็น
กลับล็อบบี้ก่อน
diamond มี skill คือ Stone Age นะครับ45 slap เนาะ
งั้นผมลองใช้ชาร์จดีกว่าครับทุกคนถุงมือชาร์จ
ใช่นะครับ จะบอกว่าถุงมือชาร์จเป็นถุงมือที่เราต้องฆ่า overkill 5คนในต่ำกว่านาทีนะครับ โดยที่ไม่ตายนะครับ เฮ้ย มันมีใครใช้น้ำแข็งโอ้ เฮ้ย ผมเกือบรอดแล้วอ่ะโอ้โห ตื้อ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  ตื้อ ตื้อ เอ้า ใครเป็นพระเจ้าน้ำแข็งเดี๋ยวก่อน โอ้ ยา
นี่ไม่ใช่ Blox Fruits นะนี่ไม่ใช่ Blox Fruits
ใช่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 โอ้ยใครมันมีกระทะพับจีอ่ะ
PUBG Mobile เล่น PUBG เยอะเกินไปแล้วเพื่อน เออตูโดนเคส
เฮ้ยมันมีเมื่อกี้มีพระเจ้า
ซาลู
สายฟ้า
ร้อยเก็บไปหลายคนเลยวันนี้อู้
วันนี้นะครับผมจะเก็บslap ให้ครบ45 slap ก่อน
เราจะเล็งมาฮิโตะครับผมเกลียดมาฮิโตะ มันฆ่าโนบาระกับนานาหมี ไปไกลๆไปเรียบร้อย
จะบอกว่าคนนี้นะคะปาจิงโกะเอ้ยปาจิงโกะเขาเป็นเพื่อนของเรานะครับที่เราจะเห็นอยู่ในคลิปอื่นๆด้วยก็ เป็นเพื่อนของเรานะครับแต่ว่า จีดี เกิดความแค้นอะไรเขาก็ไม่รู้นะครับเฮ้ยคุณ ผมได้แล้ว diamond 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 เดี๋ยวผมไปตายก่อน ซึ่งนี่ก็คือถุงมือ
ว้า
diamond แต่เรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้ เขาบอกว่าเป็นยุคหินเหรอ skill The Stone Age ยุคหิน
นี่ป น
ยุคหิน
ผมจำได้ผมเคยมีถุงมือจูปิเตอร์กับมูนอยู่
อึ๊บเฮ้ยผมกลายเป็นหินได้จริงด้วยอ่ะ
ผมไม่ไหวแล้วนะครับใช้อำนาจแห่ง Robux เลยดีกว่า อ้า
จะบอกว่าอันนี้ทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะครับซึ่ง ผมกลายเป็นหินแล้วนะครับ แม้แต่จีดีที่ใช้ถุงมือโรบัคก็ข้ามไม่ได้ <laughs> เนี่ย
คุณอยู่ในนั้น10 ชั่วโมงคุณจะได้ถุงมือใหม่อ่ะ อยู่ในนั้น10 ชั่วโมงมันได้ถุงมือใหม่อ่ะคุณ
จริงดิ
จริงและถุงมือใหม่คือมันก็เหมือนอันนี้แหละตอนเวลากลายเป็นหินแต่ว่าใครมาโดนหินคนนั้นตาย
อ๋อ มันคุ้มไหมเนี่ย
เหมือนเสียเวลาชีวิตคุณไป10 ชั่วโมงเพื่อถุงมือโง่ๆในเกมเลโก้ของเด็กประมาณแบบของเด็กไทยไอแบบใน Amazing Thailand นะฮะ
โอเคโอเค
お前はもう死んでいる。何？
ผมโดน
เออ
ผมโดนตบ ผมสามารถใช้หินไปเคาน์เตอร์ถุงมืออื่นๆได้
ผมจะลองใช้ถุงมือโกลเด้นของผมนะฮะ
お前はもう死んでいる。何？
ผมรำคาญไอ้สีแดงๆเนี่ย
มาครับคุณเรามา
เฮ้ย Slap Tournament Slap Tournament
จอยครับทุกคนจอย
เดี๋ยวเราเข้า Slap Tournament ดีกว่าครับ
ครับ คุณรู้อยู่ใช่ไหมว่า
ตอนมีคนอยู่ 3คนนะครับหนึ่งเป็นคนกากสองเป็นคนใครก็ไม่รู้นะครับอีกคนหนึ่งจะเป็นสายตามะดูซิว่าใครจะไปชนะดีดูซิว่าเราใครจะชนะ
หลอกตัวแค่
ตอนนี้เกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับ
นี้มันก็ ผมไม่ต้องตบหรอกแล้วเป็นผมว่าผมไม่ต้องตบอะถ้าเกิดเกมเราควบคุมได้แบบจริงๆนะผมเอาถุงมือออกแล้วก็ต่อยมันเลยอะแบบซีเรียสพันอะ
เฮ้ยอย่าลืมนะเนี่ยว่ามันมีระเบิดตกลงมาจากฟ้าไม่ใช่ระเบิดเป็นอุกกาบาต
เนี่ย 40,000 คิว เราเริ่มมือกันก่อนไอ้นั่น40,000คิวเลยนะเฮ้ย
เฮ้ยจริงดิเฮ้ยจริงนะจริงนะ
จริง
เป็นวิทยาศาสตร์โอ้ย ตายเรียบร้อยครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า เรามีถุงมือต่อไปที่ต้อง unlock นะครับ ซึ่งถุงมือนั้นก็คือ a member อะไรก็ไม่รู้นะครับ
โน
โอ้ เราบอกแฟน just one 100 100เท่าไหร่เลยอะ เอ้ย น้ำผึ้ง มีใครจะเรียกผึ้งกับผมหรือเปล่า
คุณอยากจะใช้วิชาหมูกระดิกเหรอ
ขังตัวเองไว้เป็นหินก่อน ขังตัวเองไว้เป็นหิน ผึ้งจะได้ทำร้ายผมไม่ได้
จริง
ดูดิผึ้งจะในหินผมอ่ะ
เออ ใช่ไหมเพื่อนอยู่ในหินคุณใช่ไหม
เฮ้ยผมได้ถุงมือใหม่แล้ว ถุงมือใหม่ก็คือถุงมือแซ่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 
จริงเหรอ อ๋อถุงมือนอน
ดูกันดีกว่า ใช่ถุงมือนอนถุงมือนอน
คุณรู้ไหมว่า ถุงมือนอนคือถ้าเกิดคุณนอนอ่ะจะไม่มีใครตีคุณได้แต่ว่ามีแค่ overkill อย่างผมเท่านั้นที่ตีคุณได้เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะมันเป็นถุงมือเติมยังไงล่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าถุงมือเราจะเป็นไง
อย่างที่ผม ไม่ เหตุผลที่มันไอ้นี่ไม่ได้นะครับ อย่างที่คุณรู้นะครับ ที่ผมบอกไปว่า overkill อ่ะไม่ต้องกดตีแค่เอาถุงมือไปโดนอ่ะแค่นี้มันก็จะไอ้นี่ให้แล้ว ไอ้ปุนุนี่ไอ้ปุนผมจะไม่กดคลิกนะ
ผมตีคนอื่นดิ อย่ามาตีผม
ไอ้ปุนนี่ไอ้ปุนดูนะ ผมจะไม่กดคลิก เดี๋ยวคุณรู้ผมจะไม่กดคลิกเนี่ยแค่เนี้ยได้ละ
อ๋อ มันเป็นถุงมือ overkill นะ
ใช่ มันก็เลย
นอน
เดินเฉย
ไม่นอนละ เดี๋ยวเราจะใช้ถุงมือนี้ไปเอาปลดล็อกถุงมือต่อไป ฮือฮือ
แล้วคุณถุงมือนอนอ่ะ เหตุผลที่มันโดนแก้ทางอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ มันไม่ต้องกดตีก็ตบได้ เพราะฉะนั้นผมก็แค่
อ๋อ
เอาถุงมือออก แล้วก็หยิบขึ้นมาใหม่ ทุกคนสังเกตไหมครับ ตอนหยิบอ่ะมันจะจากล่างอ่ะขึ้นไปบนใช่ปะและตอนเวลาเรานอนอยู่เนี่ยเราจะอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นถุงมือมันก็จะ โดนคนที่นอนอยู่แล้วคนที่นอนอยู่ก็จะตายนะฮะเดี๋ยวไอ้ปุ้น ใช้ถุงมือนอนหน่อย ผมอยากให้คุณสาธิต
โอเคได้ โอเคก็จะถุงมือต่อไปของผมคือถุงมือ extended นะก็จะเป็นถุงมือที่มันยาวๆแบบนี้ นอนและนอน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  ไหนบอกไปไม่ได้นี่โดนผึ้งฆ่าตายเลย
อ๋อมึงฆ่าตายเพราะว่านั่นคือ skill ครับ
โอเคผมนอนแล้วผมนอน
ผมบอกว่าตกไม่ได้ เนี่ยบอกแล้ว
ก็ใช้ได้จริงนะครับ
เดี๋ยวคุณลองนอนอีกทีดิ นี่ผมตีทำอะไรคุณไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดผมเอาถุงมือออก แล้วเข้าใหม่
ผึ้งก็ทำอะไรผมไม่ได้อ่ะ
บอกแล้ว แต่นะ เนี่ยคุณลองนอนใหม่ดิ
นอนละ
นี่ผมตีอะไรคุณไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดผมเอาถุงมือออก เนี่ย
อ๋อเพราะมันจะหยิบขึ้นมาไงเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ผมเห็นเป็นปราสาทเนาะ ปราสาทเล็กๆก็
ภาษาอะไรของคุณภาษาอะไรคุณต้องไปหาจานบินอ่ะ คุณแล้วก็ขึ้นจานบินแล้วรอมันไปส่ง เฮ้ยจานบินอยู่ตรง
เฮ้ยจานบิน ไหนจาน
จานบินคุณเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยจานบินจริงจานบินก็คือ
Tragic events in history.
คนมากวนอะไรจังหวะขึ้นยาน
มันเป็นจานบินจริงๆอ่ะไม่ใช่จานบินแบบจานบินอ่ะ
แล้ว
มันเป็นจานบิน
คนมาแล้ว
ไม่ ผมจะทันไหมผมจะทันไหมผมจะทันไหม จานบิน
เอื้อ
ผมไม่ทันจานบินอย่า โอเคได้แล้ว The plane moves in time อย่าผมเสียว
กดหนึ่งดีกว่า
ไม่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 ห้าม
กดเลย ถ้าเกิดเดินนี่คือโซของผม
ห้าม
ผมจะหมุนตัวอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณเดินเข้ามาใกล้คุณก็จะตาย อย่ามารอเลยกับเดอะมุน เอ้ยตรงนู้นเหมือน Battle Royale Fortnite Battle Royale
โอ้ยจะถึงจานบินแล้ว
จะถึงจานบินอะไรอะ
ไม่ใช่ดิเราอยู่บนจาน เราจะถึงปราสาทแล้ว โอ้ตรงนั้นมีโมไออีกอันนึงอ่ะดูดิ
จริง
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
สามสอง วู้
วู้
คุณรู้ไหม
เราขึ้นมาบนปราสาทได้แล้ว
นี่คุณใช้ถุงมือ extend อะเอามือสอดเข้าไปในนี้ได้นะ
จริงเหรอ
จริง ต้องใช้ถุงมือยาว
โอ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึง มันไม่ได้อ่ะ
อันนี้มันของอีเวนต์
แต่ผมยังไม่ได้ถุงมือยาวเลยเฮ้ยคุณอันนี้เหมือนคันโยกในดอเลยอ่ะเหมือนเกมประตู เฮ้ย คุณผมขอเอ้ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่า extend 105โอเคผมจะไปฟาร์มให้ถึง105แล้วกัน เอ้ยผมติดเชื้อ
คุณรอให้ติดเชื้อ คุณรอให้ติดเชื้อตายคุณถ้าเกิดคุณติดเชื้อตายคุณจะได้ถุงมือ
เอ้ย โอ้ยผมเข้ามาใน Slap Tournament แล้ว
ไอ้ปุ๊บเนี่ย ติดเชื้อตายมันจะได้ถุงมือเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ผมรู้แต่ตอนนี้ผม อยู่ใน Slap Tournament แล้ว
3, 2, 1, go!
ผมไปแอบอยู่ตรงอื่นดีกว่าจะได้ไม่มีใคร
Overkill จังหวะนรก กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่มันใหม่ถุงมือน้อยฆ่าคนใช่ใช่ใช่ ทุกคนครับ ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ มา Here we go again
ผมไม่ได้อ่ะ เฮ้ยคุณผมได้ extended แล้วคุณผมได้ extended
แล้วคุณจะทำ The Hunt เหรอ อันนั้นมัน The Hunt นะ
ไม่ใช่คุณผมได้ถุงมือ extended แล้ว ยาวแบบนี้แต่ตอนนี้ผมจะไปหาจานบินแล้วกัน เพราะตอนนี้จานบินกำลังใกล้มาแล้ว คุณ ไอ้
โดนทิ้งไว้เลย
โดนเกลียนแล้ว
เขาจะบอกว่าจะไล่ทำไมค่ะ
ไอ้ตอนนี้จานกำลังมาแล้ว
แล้วผมเล่นตอนคุณกำลังขึ้นจานเนาะ
รอไปเลย
ไปแล้ว คุณมันต้นซากุระดิ
อีชั่ว โอเคผมรอดแล้ว
เฮ้ยคุณคิดว่าคุณจะรอดเหรอ อ๋อ
ผมไม่รอด โอเคผมขึ้นมาได้แล้ว ผมขึ้นจานมาได้แล้วคุณ ตอนนี้ reach in โอเคนะครับทุกคน ก็คือเราพอเวลา ผมรู้สึกว่าการรอมันเป็นการที่ผมทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะผมมันไม่ได้อะไรเลยฮะ โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายและนี่คืออะไรเอ่ย โดนกิน